และก็นอกเหนือจากนี้นะคะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะกับทางซิตรานะคะของเราค่ะ กับแคมเปญสุดพิเศษนะคะ bright แบบซุปตากับโลชั่นตัวแม่ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูค่ะว่า เรามีในส่วนของผลิตภัณฑ์จากซิตราสูตรใดกันบ้างนะคะ และที่สำคัญค่ะต้องบอกว่าสูตรที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ กับในส่วนของในรูปแบบขวดสีชมพู กับซิตรา Pearly White UV นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวของคุณกระจ่างใส มีในส่วนของ SPF นะคะช่วยกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนด้วยเลยนะคะ คู่กับวิตามินซีค่ะ เรียกกันได้ว่าใช้แล้วนะคะ ผิวของคุณจะฉ่ำอิ่มน้ำอย่างแน่นอนค่ะ หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของสูตรซากุระนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซากุระญี่ปุ่น คู่กับน้ำนมข้าวค่ะ มี SPF 20 ด้วย หรือว่าจะเป็นสูตรทานาคานะคะ คู่กับมะขามสดไทยค่ะ ตัวนี้ในรูปแบบขวดสีเขียวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณลูกค้าสนอกสนใจนะคะ วันนี้ในรูปแบบแพ็คคู่ของเราค่ะ จากราคา 189 ลดเหลือเพียงแค่ 179 บาทเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกเลยถ้าหากลูกค้าซื้อในช่วงนาทีทองนะคะ เราก็แถมนะคะในส่วนของเจลน้ำหอมให้อีก 1 หลอดด้วย หรือว่านะคะจะมาในรูปแบบของหัวปั๊มนะคะขวดเดี่ยวแบบนี้ค่ะ จากปกตินะคะอยู่ที่ 119 บาทเหลือเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าจะเลือกเป็นสูตรใดก็ได้ค่ะ ไซส์อยู่ที่ 365 ml นั่นเองนะคะ กับในรูปแบบของผลิตภัณฑ์จากซิตรานอกเหนือจากนี้ค่ะแนะนำกันด้วยเลยนะคะ ทางด้านนี้กับผลิตภัณฑ์จากวาสลีน วันนี้วาสลีนของเรานะคะเรียกได้ว่าก็มีหลากหลายสูตรด้วยกันสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะทำให้ผิวของคุณนะคะ อิ่มและก็ที่สำคัญค่ะนะคะทำให้ผิวของคุณนะคะ อิ่มน้ำค่ะแนะนำเลยค่ะกับในส่วนของวาสลีนนะคะนะในรูปแบบกลางคืนนั่นเองค่ะนะคะ Overnight Radiant Repair นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของกลูต้าค่ะนะคะไฮยาลูรอนนะคะซึ่งต้องบอกว่าทำให้ผิวของคุณนุ่มชุ่มชื้นอย่างแน่นอนค่ะนะคะจัดโปรโมชั่นกันด้วยนะจากปกตินะคะไซส์ 300 ml เนี่ย 169 เหลือเพียงแค่ 159 บาทเท่านั้น หรือว่าอีกหนึ่งสูตรเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะกับในรูปแบบของใช้ในช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ กับนะคะในส่วนของซิตรา UV Lotion ค่ะ Forest Glow นะคะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าลดจุดด่างดำนะคะบนผิวได้ด้วยนะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะราคาพิเศษ 149 บาทเท่านั้น หรือว่าจะมาในรูปแบบขวดสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็ 149 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งวันนี้สนอกสนใจนะคะ สามารถรับกันได้เลยนะคะ เน้นย้ำค่ะว่าโปรโมชั่นของเราค่ะวันนี้คุณขานะคะ กับผลิตภัณฑ์จากซิตราซื้อผลิตภัณฑ์จากซิตราค่ะ ครบ 229 บาทนะคะ รับฟรีกระมังนะคะ สีพาสเทลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีเหลืองนะคะ 1 ใบค่ะ แล้วก็คุณลูกค้าซื้อนะคะในช่วงนาทีทองกับผลิตภัณฑ์จากซิตราหรือวาสลีนค่ะ เพียงแค่ 1 คู่แบบนี้เลยนะคะ เราแจกแถมให้ค่ะกับเจลน้ำหอมอีก 1 ชิ้นด้วยนะสนใจสามารถรับกันได้ค่ะ และที่พลาดเป็นไม่ได้เลยนะคะ กับในส่วนของ เกมสนุกๆนะคะกับในส่วนของทางบูธกิจกรรมของเราค่ะวันนี้นะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะร่วมเล่นเกมสนุกๆค่ะกับทางซิตราค่ะหมุนวงล้อมหัศจรรย์นะคะแถมให้ด้วยกับในส่วนของ เจลน้ำหอมนะคะเราแจกให้ฟรีด้วยเพียงแค่คุณมาเล่นเกมที่บูธของกิจกรรมของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในช่วงนี้ไม่อยากให้คุณลูกค้าได้พลาดนะคะกับโปรโมชั่นดีๆค่ะกับแคมเปญนะคะต้อนรับลมหนาวและที่สำคัญเลยนะคะกับแคมเปญสุดพิเศษของเราไบรท์แบบซุปตากับโลชั่นตัวแม่แนะนำเลยค่ะวาสลินและซิตรันเองนะคะในช่วงนี้พักเสียงประชาสัมพันธ์กันสักครู่หนึ่งขอบคุณและสวัสดีค่ะ